ผ่านไป สิบห้า นัดแล้ว วันนี้เรามาคุยกันแบบไม่เจอหน้า อะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับทีมเรา Arsenal กว่า ห้า เดือนที่เปิดฤดูกาล ผลงานทีมเป็นอย่างไร นักเตะเป็นอย่างไร อุปสรรคอะไรบ้างที่เราได้พบเจอ เดี๋ยวมาสรุปให้ย่อๆกัน ในวันที่ที้ฮวยป่วย ไม่มีเสียงแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ถ้ายังรักกันอยู่ เป็นกำลังใจให้ที้ฮวยด้วย เราเริ่มต้นได้ดีพอสมควรครับ เสริมทัพได้ดีมากๆ แต่ว่าก็มีนักเตะหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บ หลายนัดที่เราเจอการตัดสินที่ค้านสายตา แต่เราก็เอาตัวรอดมาได้ อาการบาดเจ็บและการติดโทษแบน ส่งผลให้เราบางนัดหลุดเสมอ หรือแม้กระทั่งพบกับความพ่ายแพ้เลยทีเดียว น้องๆของเราแจ้งเกิดหลายคน อีธาน วานาลี่ สเคลลี่ พวกนี้ มีโอกาสลงสนาม แต่ไม่บ่อยมาก ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของเจ้าหนูอีธาน ถ้าได้รับโอกาสมากกว่านี้ หลายนัดจริงๆที่เราลงเล่นด้วยความไม่พร้อม ขาดตัวหลักติดแบน ดีแคนไลซ์ ทอสซา แต่พวกที่ลงไปทำหน้าที่ ถือว่าทำได้ดีได้อย่างยอดเยี่ยมจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่กลายมาเป็นอาวุธสำคัญก็คือลูกเซตพีซอันลือลั่น ในปีนี้ทำมาแล้ว ยี่สิบ กว่าลูก หลายคนค่อนขอดว่าเราเป็น New Stoke City แต่ไม่สนใจในเมื่อมันเป็นประตูและมันจะทำให้เรามี สาม คะแนน ผลงานในลีกก็ดีนะครับ ยู ซี แอล ตอนนี้เราก็ลุ้นที่จะอยู่ใน แปด ทีมที่ดีที่สุด ลีกคัพเราก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเจอกับคริสตัลพาเลซพวกเราช่วยกันสู้ครับ ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันฝ่าฟันวิกฤต ผลงานดีบ้าง ทำให้ชื่นใจบ้าง กระท่อนกระแท่นบ้าง สลับกันไป มีหลายแมตช์ให้ชื่นใจนะ แมตช์กับซิตี้เนี่ยก็สุดยอดจริงแต่เราต้องยอมรับครับอาการล้าไหนจะแมตช์ทีมชาติด้วยบาดเจ็บอีก บางนัดแม่งก็เร่งไม่ขึ้นจริงๆ ชนะเสมอแพ้แบบหืดจับผสมกันไป พรีเมียร์ลีก ยู ซี แอล โอ้ แมตช์ทีมชาติ สิ่งที่หายไปก็คือความสม่ำเสมอ เดี๋ยวเล่นดีเดี๋ยวเล่นไม่ดี แมตช์หลุดกับแพ้นิวคาสเซิลนี่ทำให้ผิดหวังพอสมควร เราไม่เคยมีนักเตะที่อยู่ครบๆทีมเลยแม้สักช่วงเวลาเดียวนี่คือสิ่งที่ต้องรีบแก้ไข ตอนนี้อยู่อันดับสามครับ ยู ซี แอล ลุ้นแปดทีม หนทางยังคงอีกยาวไกลครับ หวังว่านักเตะที่ บาดเจ็บคงจะรีบกลับมาและ นักเตะใหม่ที่เราตั้งเป้าไว้ จะได้หรือเปล่าต้องตามลุ้นกัน ระฆังยังไม่ดังนักมวยก็คงยังไม่หยุดชก เหมือนกับสงครามไม่สงบอย่าพึ่งนับศพทหารนี่คือวลีที่เราคุ้นเคย Arsenal ก็เช่นกันครับ บางคนอาจจะยอมแพ้บางคนอาจจะ ถอดใจ ไม่ผิดครับเป็นเรื่องของท่านแต่สำหรับที้ฮวยที่เคยบอกในทุกๆครั้ง ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีอะไรที่มีสิ่งดีๆ มาสู่ทีม มั่นใจจริงๆ พวกท่านล่ะครับ ยังคงมีความมั่นใจ อยู่หรือไม่ถอดใจแล้วหรือยัง ถ้ายัง ถ้ายังคงมีความมั่นใจ เราหัวใจเดียวกันครับหัวใจนักสู้นักเตะยังสู้แล้วเราทำไมจะไม่สู้ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ดูจนจบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่ ในวันที่หายป่วย คุณสุดยอดอยู่แล้ว